สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla 2 คลิปเนี้ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ คลิปเนี้ยนะครับ ผมก็จะมาเล่น parkour กัน parkour EP เท่าไหร่จำไม่ได้ น่าจะ EP 6 นะ มา คลิปเนี้ยนะครับ ผมจะเล่น 725 stage ซึ่งถือว่ามันเยอะไป ฉะนั้นนะครับ ผมจะเก็บให้ได้ใน 1/4 ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย 725 stage 1/4 นะ ใน 1/4 ก็คือ 25% นี่ได้ไหม มา โห เกือบแล้ว เกือบตกรอบก่อน ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ครบ 250 ซับเลย เพราะเดี๋ยวผมก็จะเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ยแหละ แต่ผมจะรู้แล้วว่าผมจะเล่นเกมอะไร มา เล่นเกมอะไรดี ซึ่งผมจะวงล้อเอง ตกและตกและ โอ้ ตกอีกแล้ว 2 แล้วก็ 1 มาต่อ เก็บใน 1/4 แล้วก็ได้ 2% แล้ว แป๊บเดียวเอง เราเล่นมา 1 นาที ยังไม่ถึง 2 นาทีเลย 2% แล้ว หรือจะเก็บใน 1/5 ก่อน แบ่งเป็น 5 คลิปเลย คลิปนี้จะ 5 คลิปเลย แต่ไม่ได้อัด 5 คลิปภายในวันเดียว เนาะ เฮ้ย เขานำหน้าไปแล้วอะ เขานำหน้าผมไปแล้ว นี่ เขาเยอะกว่า ฉะนั้นนะครับ ผู้ติดตาม 250 ซับ ผมก็จะมาเล่นเกมทั่วๆไป <laughs> พอผู้ติดตาม 300 ซับเนาะ ก็จะเป็นการสร้างนะครับ สร้างสิ่งที่เรียกว่ารถไฟไทย สร้างสถานีรถไฟไทย 900 กิโลเมตร สายเหนือ สายอีสาน ในเกม Minecraft โหมดแฟลช สร้างไปนะ นั่นไง 33 ไปต่อ 34 35 นะครับทุกคน แต่ที่ผมบอกว่าจะมาเล่นเกมนี้ เล่นเกมทั่วๆไปนี่คือตามผู้ติดตามทีละ 10 ไม่ใช่ทีละ 5 หรอก ทีละ 10 อย่าลืมกดให้ครบ 300 ซับ จำไว้เลย คือเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสร็จไหม 1/5 ก่อนนะครับ คือไม่ต้องเอาแบบครบๆ เพราะว่ามันเยอะมาก 725 stage ทำประมาณ 100 ขั้นเนาะ นี่ อัดไปแล้ว 4 นาที 4 นาทีนี้ได้เยอะมาก นี่ พอตกปุ๊บเลย อ้าว มันต้องยืนตรงบนนั้น เฮ้ย มันมีคนยังไม่นำหน้าเลย เฮ้ย เขาตามผมมานะ ผมตามเขา นี่ เอา ตายก่อน <laughs> ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ 6% แล้ว 6% แล้ว ต่อไปก็ โอ้ เฮ้ย เขาตามผมมาพอดีเลย <laughs> เฮ้ย เขาตามผม เป็นการแบบประชิดนะเนี่ย แต่ตายคู่ อุ๊ย โดนนิดเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ทุกคน โอ้ เขานำหน้าไป เอา รอผม เฮ้ย เขารอผม อ้าว ตก เดี๋ยวตามไปแป๊บนึง เดี๋ยวตามเขาไป ด่านนี้ต้องกะสติให้ดี เนาะ โอ้ตก ตก โอ้โหคนนำหน้าไปก่อนแล้ว <laughs> เอาตาย นำหน้าแล้วก็ตายต่อ ตายที่จุดเดิมแหละ และผมก็ไปขั้นที่57แล้วนะครับทุกคน ทำไปเรื่อยๆ มาจะ 8% แล้วทุกคน จะ ต่อไปก็ 8.1% นะครับทุกคน ดูก่อน 8.2 1 20% ก่อนนะครับ เพราะมันบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยที่ได้มา อ้าว ต่อไป 8.8% แล้วก็ 8.9 แล้วก็ 9% แล้วครับ 9% แล้วครับทุกคน 9.2 9.3 9.4 อ้าว น่าไงโดนนิดเดียว ไปต่อ 9.6 9.7 เฮ้ยระวังโดนกำแพงนะ ต้องกะระยะให้ดีด่านเนี้ย เพราะถ้าโดนนิ้วเดียวนี่ตายเลยนะ ต้องกะให้ดี ขั้นนี้ต้องกะให้ดีนะ ไม่ยังอ๋อจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวอย่าเพิ่งตาย โอ้ผ่านด่านนี้สักทีเถอะ ต่อไป 9.9 แล้วและตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้ว มาครึ่งทาง ครึ่งทางของคลิปนี้นะไม่ใช่ครึ่งทางของแมปครึ่งทางของคลิปนี้ เนาะ ต่อไป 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 <coughs> มา อ้าว โดน โดน มาต่อ 11% แล้ว อีกแค่ 9% ก็จะจบคลิป แต่นี้อีก แต่ถ้าทั้งแมปก็อีก 89% นี่ ต่อไป 11.4% 11.5 11.6 อ้าว มันหมุนนะ เฮ้ย มันหมุน เมื่อกี้ มา 11.8 โอ้ นี่ห้องมันแบบห้องสว่างเลยเนี่ย กระโดด กระโดดข้ามไป ไม่ต้องโดนผมเนี้ยเหรอ อ๋อ มันห้องลับ อ๋อ มันเป็นห้องลับ มา ต่อไปนะครับ แล้วก็ได้ 12% อีก 8% เอง ทุกคน เอ้า ไม่ได้เหรอ แล้วทำไมไม่ตายอะ <laughs> แล้วมันมาเกิดใหม่โดยไม่ตาย <laughs> มาต่อ ทำต่อ 12.3 12.5 12.6 12.7 มา 12.9 13 13.2 13.3 มา อ้าว ตก ตก ตกแล้ว ทำไปเรื่อยๆ ครับ 13.4 13.6 อ้าว เข้ามาแล้วก็ตกเลยเนี่ย มา จะเสร็จแล้ว 13.7 ขั้น 100 แล้ว 13.8 มา 14% ทำไปเรื่อยๆ อีก 6% จะจบคลิปแหละ อันนี้ต้องปีนบันไดไปครับ อันนี้คือตกลงไปเองง่ายๆ อ้าว โอ้โห มันบางแล้วก็กลับมาเองอะ โอ้ ด่านมันสูงมากครับ <laughs> ดูดิ ดูด่านดิครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ทุกคนดูดิ ดูด่าน <laughs> มา อีก 4% นะครับ 16% 16.2 <laughs> อันสุดท้ายก็โดนทีเนี้ย อ้าว อันสุดท้ายอีกแหละ มาต่ออีก 2% เองครับ นี่ อีก 0.7 จะเสร็จแล้วครับ ยังไม่ทันได้โดนอะไรเลยครับ อ้าว เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบ มา อีก 0.4 จะเสร็จแล้ว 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 คลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย